สวัสดีค่ะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะ นั่งคุยกันเหมือนเดิมอีกแล้ว นั่งคุยกันคือเก่าอีกแล้วนะคะ เอฟ ซี น้องหลาเนาะ เอฟ ซี น้องหลาพอฮักไม่ฮัก เอฟ ซี น้องหลาเนาะนะคะสงกรานต์ไปเที่ยวไหนกันได้เนาะนะคะ แบบว่าคุยกันเบาๆ <laughs> บ่มีอหย่างมือนี้เนาะนะคะ ทุกคนก็เดินทางกลับบ้านกันแล้วเนาะนะคะ บางคนก็ถึงแล้ว บางคนก็กำลังเดินทางนะคะ ขอให้ เอฟ ซี เดินทางด้วยความสวัสดิภาพนะคะ ค่ะปีใหม่ไทยนะคะ ปีหนึ่งก็เร็วๆเนาะนะคะ ว่าบางคนก็บอกว่าตอนนี้นะคะเออพี่พลอยผมกำลังเดินทางอยู่ว่าจะเดไปถึงมื้ออื่นเต้าว่าจะเด บางคนก็บอกว่าไปถึงมื้ออื่นเต้าก็เป็นวันสงกรานต์พอดีตอนเต้าเนาะนะคะ ไปถึงก็ไปทำบุญทำอีหยังรดน้ำดำหัวกันประมาณนี้ บางคนก็ว่าไปฮอดหลายมือแล้ว บางคนก็แบบว่าหากระฮอดมาขึ้นว่าจะเด อ่ามาอ่าอีกคนนึง อ่า เอฟ ซี เนี่ยล่ะบอกว่าไปถึงไปฮอดหาทุ่มว่าจะเดฮอดอุบลหาทุ่มว่าจะเดเออนะคะได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดนี่เนาะโอ้พลอยก็เดี๋ยวโอ้อยากไปคือกันแด้ พลอยก็เลยถามป้ามาเจ้านี่ อ่าโอ้ย มันก็บ่ได้เนาะว่าแบบป้าเขาอยากเที่ยวพัทยาน่ะ อ่า <coughs> ไปบ่ได้อีกป้าเขาอยากจะเที่ยววันที่สิบแปดนะวันไหลเขามักนะเพราะว่าเขามักทุกปีเขาเคยได้เที่ยวทุกปีเนาะนะคะเขาเคยได้เล่นน้ำทุกปีที่นะ วันที่สิบแปดนะคะวันไหลพัทยานะคะ <laughs> วันไหลนาเกลือนะคะอ้าวเขาเพิ่นก็เลยบอกว่าอ้าว ไปมือหลังก็ได้อ่าก็บ่เป็นอย่างเนาะ ไปมือหลังก็ได้แต่ไปตอนนี้รถมันก็ติดนะเนาะนะคะเออก็ดีใจกับ เอฟ ซี นะคะดีใจกับ เอฟ ซี ได้เดินทางกลับบ้านกันรดน้ำดำหัวผู้รักผู้ใหญ่ไปไหว้พ่อไหว้แม่เนาะผู้ใดยังมีพ่อมีแม่อยู่กับไปไหว้พ่อไหว้แม่ประมาณนี้เนาะนะคะผู้ใดยังบ่มีอ่าบ่มีพ่อบ่มีแม่ก็จังไดล่ะก็ไปทำบุญทำทานประมาณนี้เนาะนะคะพี่พลอยกับบ่มีอย่างนะพ่อแม่กับบ่มีแล้วพี่พลอย อ่าแต่พอไปหยังพี่พลอยก็กราบรูปอ่าไหว้รูปแม่ทุกวันน่ะไหว้รูปแม่ที่ออกไปทางไหนก็ไหว้รูปแม่อ่า ตลอดนะนะพี่พลอยน่ะ อ่าแม่ก็อยู่ในใจเฮาตลอดอยู่แล้วล่ะนะคะพี่พลอยก็เวลาออกไปไหนก็ไหว้รูปนะคะบอกแม่ที่นะนะ ก็คือกันนั่นแหละเนาะนะคะ ใจจริงก็อยากไปไหว้กระดูกแม่อยู่บ้านเนาะนะคะเพราะว่าอยู่วัดที่บ้านเนาะนะคะแบบว่าเออบ่เป็นหยังดอกเนาะพี่สาวเพิ่นอยู่อยู่แล้วแหละพี่สาวเพิ่นก็ไปไหว้เดี๋ยวน้องชายก็คงไปเพราะว่าน้องชายอยู่กรุงเทพเนาะเวลาเพิ่นจะไปทุกปีจังซี่นะ อ่านะคะก็บ่เป็นหยังเนาะพี่พลอยบ่ไปก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ แต่ก็ไหว้อยู่นี่แหละนะคะนับถืออยู่นี่แหละนะคะ ออกไปบ้านออกบ้านออกหยังนะคะกับพี่พลอยก็ไหว้แม่ทุกครั้งนะคะเอ่ยแม่เวลาไหว้พระสวดมนต์พี่พลอยก็เอ่ยคือน้ำตะกุลบ่เคยลืมค่ะพี่มอพี่พลอยบ่เคยลืมนะคะพี่พลอยบ่เคยลืมอ่าแม่ลืมพ่อนะคะพี่พลอย ถึงเพิ่นอยู่นะคะสมัยก่อนถึงเพิ่นอยู่นะคะก็เออ แบบ ยังไงล่ะ แม่ลูกเนาะก็วางกันนะเนาะนะคะ บ่เคยทิ้งแม่ค่ะเพราะว่าบ่เคยทิ้งแม่นะคะมีแต่ว่าแบบว่าโทรไปโทรยังทำไม่ได้ไปก็โทรไปหาทุกมื้อทุกมื้อนะคะมีตอนนี้แหละนะคะบ่ได้โทรไปนะคะเพราะว่าเพิ่นเสียแล้วก็บ่ได้โทรไปหาเนาะพี่สาวเพิ่นก็บ่ได้บ่ค่อยได้โทรไปหาพี่สาวเท่าใด ก็คือฮอดอยู่นั่นน่ะนะคะพี่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเที่ยวเนาะค่อยไปเที่ยวเดี๋ยวให้อหย่างให้มัน หลังหลังสงกรานต์ไปแล้วหลังวันไหลไปแล้วค่อยว่ากันหรือว่าถ้าเกิดถ้ามันเป็นหน้าฝนอยู่พี่พ่อก็บ่กล้าไปอยู่แหละเดี๋ยวไว้โอกาสดีๆนะคะไปมื้อไหนก็ได้ดอกนะคะเนาะ ดีใจนะคะมื้อนี้เนาะนะคะเห็นเอ่อรู้สึกว่าน้องหลาเนาะน้องหลาที่ไทยมื้อนี้ไทย เอ็ม วี บ่หรือหรือว่าไทยไทยบ่มื้อนี้ได้ไทยบ่แต่ว่ามื้อนี้ฮู้ว่าน้องมีงานนะคะน้องมีงานร้องเพลงนะคะมื้อนี้เนาะรับเชิญหรือว่าร้องเพลงอีหยังตั้งอย่างนี่แหละมื้อนี้เนาะรับเชิญหรือว่าร้องร้องเพลงไปช่วยกันหรือว่าจังไดนี่แหละมื้อนี้นะคะน้องมีงานมื้อนี้เนาะ อืม แต่ เอ็ม วี นี่ <coughs> น่าสิถ่ายแล้วเลยเมื่อวานนี่เนาะพี่พลอยว่าถ่ายแล้วนี่ยังพี่พลอยก็บ่แน่ใจคือกันนะคะ อ่าหรือว่าน่าสิถ่ายแล้วแล้วเมื่อวานนะคะแต่ว่ามื้อนี้น้องมีงานเพลงนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะกอดผัวเขานะคะพี่มันเป็นอย่างว่าโจโจเนาะนะคะพี่พลอยว่าขับปล่อยออกมาแล้วพี่พลอยว่า <coughs> น่าสิม่วนเนาะ อ่าอย่ากอดผัวเขาเนี่ยพี่พลอยว่าเนาะ อ่าพี่พลอยว่าสิดังนะคะเพลงนี้นะคะสิดังหลายกอดใจให้ลาแน่ก็ว่าตอนนี้หาแสนกว่าแล้วเนาะห้าห้าแสนหนึ่งหมื่นเท่าไหร่นี่แหละนะคะ อ่านะคะก็ได้หลายแล้วเนาะนะคะก็โอเคแล้วเนาะเดี๋ยวอย่ากอดผัวเขานะคะอย่ากอดผัวเขานี่พี่พลอยก็เอากันอีกแล้วนะคะปั่นกันอีกแล้วพวกเขานะคะ <laughs> อ่านะคะ <coughs> แล้วเดี๋ยวก็ว่าที่มี <coughs> ที่มีข่าวดีน้ำก็ว่าสั่นที่ข่าวดีที่ว่าเออเดี๋ยวที่มีแบบ A A เอ พี สองมันบอนะคะ อี พี สองเนาะนะคะว่าที่จัดอยู่มุกดาหารหรือว่าที่จัดเอ่อทั้งพุ่นนะคะ แต่น้องหลาน่าที่มาจัดบ้านเฮามากกว่านะคะน่าจะมาจัดมุกดาหารมากกว่าเนาะนะคะเดี๋ยวค่อยเบิ่งเด้อนะคะรอๆก่อนเนาะนะคะแต่ว่ามีแน่นอนนะคะก็ต้องไปขึ้นวงใหญ่เยอะหยังเขาดอกอยู่จังซี่ล่ะ ขึ้นวงใหญ่บ่สบายใจจะไปขึ้นที่หยังเนาะนะคะอยู่วงน้อยๆเฮานี่แหละนะคะจัดกลุ่มปิดกันเอาพวกเฮาเนาะอืมนะคะแล้วก็มีหมู่ของน้องหลาสองสามคนนะคะเออเท่านั้นก็พอแล้วนะคะเออพี่พลอยว่าโอเคอยู่นะคะหรือว่าแบบว่า ถ้ามาจัดกลุ่มปิดทางบ้านเฮาก็มันจะมีอ่าหมอลำติ่งอยู่เนาะนะคะหมอลำติ่งกับหมู่เขานั่นแหละแต่คนก่อนนั่นนะนั่นก็เล่นดีดีนะคะอ่ามาจัดอยู่บ้านทงงอกเนาะถ้ามาจัดทั้งพี่ก็มาจัดอยู่บ้านทงงอกโอ้ยง่ายๆนะคะพวกเขาเนาะนะคะ เออนะคะ หรือว่าที่จัดอยู่ฝั่งพุ่นก็บ่แน่นะคะ เพราะว่าน้องเขาอยู่ฝั่งนุ่นเนาะนะคะเดี๋ยวพวกเขาก็รอเบิงรอเชียร์กันคือเก่าเนาะนะคะ อยู่กันสบายๆมื้อนี้นะคะ วันคือว่าวันสงกรานต์ก็คือว่าวันปีใหม่ไทยนะคะ เขาก็ให้เว้ากันดีๆเนาะเขาบ่ให้ด่าให้หยังกันเนาะนะคะ เขาบ่ให้ด่าเขาไม่ให้ด่ากันนะคะ เป็นวันดีนะคะอ่าเมื่ออื่นเนี่ยเป็นวันดีเลยนะคะพี่พลอยก็แบบว่าบ่บ่จะพยายามแบบว่าอีหยังก็แบบว่าเป็นเว้าดีไว้นะคะอย่าอย่าอีหยังกันจังซี่นะเนี่ยแบบว่าเว้ากันดีๆไว้มีหยังก็ว่าอดเอาจังซี่นะเว้ากันดีๆเนาะนะคะ มันเป็นวันปีใหม่เป็นวันดีของเฮาเนาะนะคะ เออนะคะอ่า FC ก็ได้ไปเที่ยวบ้านเที่ยวหยังกันกลับบ้านกลับช่องนะพี่พลอยผมขับรถอยู่นะคะ ผมจะไลฟ์สดให้ดู ผมจะทำคลิปให้ดูอย่างเนี่ยเพื่อนๆเนาะอืมก็ดีใจคนที่ได้เดินทางกลับเนาะพี่พลอยบ่ได้เดินทางกลับพี่พลอยก็อยู่นี่แหละ <laughs> เป่าอยู่นี่แหละนะคะ แต่ว่าก็บ่อยากออกไปไหนตอนนี้อยู่ในห้องนะคะพี่พลอยบ่กล้าออกไปไหนเลยโอ้ยมันร้อนนะคะพี่พลอยบ่กล้าออกไปไหนหรอกอยู่นี่แหละเนาะคุยกันสบายๆนะคะ มีหยังกับแบบว่าบ่ต้องมาทะเลาะเบาะแว้งกันเนาะนะคะบ่อยากให้ว่ามันเป็นวันดีเนาะอ่าช่วงสงกรานต์นะคะ คือว่าปีใหม่ไทยนะคะ เขาบ่ให้เว้าหยาบคายเด้แต่คนทั้งเหนือทั้งหยังเขาบ่ให้เว้าคำหยาบคายเด้ <coughs> เขาบ่ให้ด่ากันไม่หยังกันได้แหละนะคะจำได้นะคะบ่แม่นทั้งเหนือดอกนะคะทั้งบ้านโตคือกันนะคะก็ให้เว้าแต่คำดีๆเขาบ่ให้เว้าคำหยาบคายบ่ให้ทะเลาะเบาะแว้งกันก็ว่ากันเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนาะพวกโตก็อย่าไปว่ากันเนาะนะคะเลิกแล้วก็แล้วกันไปเนาะนะคะอ่านะคะเฮาก็เป็นกำลังใจให้น้องลาคือกาวล่าลำละครอินสีเชียงใหม่นะคะ เพลงก็อยากกอดพวกเขาก็ไก่จะออกแล้ว พวกเขาก็รอปั่นรอเชียร์นะคะ พ่อฮักแม่ฮักของน้องลาเนาะพ่อฮักแม่ฮักของ FC น้องลาทุกคนนะคะ FC ทั่วโลกเนาะนะคะ เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้น้องกันคือเก่าเนาะจ้า